เนี่ยมันอยู่ในพุ่มเนี่ย นี่ไงหัวเหม่งๆเห็นหัวปะอย่างกระแตงโมเลยน่ะ
<laughs>
Hello, brother.
<laughs> อย่างกระแตงโมเนี่ยเตรียมอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่ตรงไปเนี่ย
ผมถูกไหว้วานจากตี้ตี้หนึ่งครับให้มาช่วยกันบ้าน ซึ่งก็เป็นตี้ที่รู้จักกับรุ่นน้องผมอีกคนหนึ่งและรุ่นน้องก็มาบอกผมอีกทีหนึ่งครับว่าให้ช่วยกันให้หน่อยครับไม่งั้นแตกแน่เดี๋ยวเขาเสนอนี้ไปผมก็ปฏิเสธไม่ได้ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอยากกันบ้านอยู่พอดีครับไหนๆก็พักจากเซิร์ฟไทยครับไปเซิร์ฟนอกแทนก็ต้องขอสนุกกับการกันบ้านหน่อยครับก็คือไม่ได้กันมานานแล้ว แล้วก็อีกอย่างครับคิดว่ากะจะไปโซโล่แค่คนเดียวไปๆมาๆมีแนวร่วมเพิ่มอีกสองคนได้ไงเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่าพวกเราจะกันได้ไหมพวกเราที่ลงไปช่วยนี่คือจะช่วยกันได้หรือเปล่าเนี่ยลงไปช่วยเขาหรือจะโดนพวกเขาช่วยแทนนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเราลงไปเป็นภาระของพวกเขากันดีกว่าครับไปรับชมกันได้เลยครับ ล้อมบ้านมันเข้าไปข้างในกันยังวะเข้าไปข้างกี่ตัวตอนนี้ที่มันวิ่งมา
เห็นตัวเดียวปะ ซูซ่าสำรวย มีผมกับบท กิจยิงตายแล้วใช่ปะ
เคลียร์ข้างในเลยก่อนนะอย่าไปดูข้างนอก
มันเจาะไงมัน ที เอ็น ที มันมาตอนไม่รู้ตัว ใครไปแก้หน่อยดิ
ตายใช่ไหมตัวเดียว
ตายแล้วพี่
แล้วตรงไหน ซูซ่าหมวกก็ไหนตายเฮ้ยพี่โดนยิง พี่หายละ
พี่ตรงพี่เยอะเหรอ
เอ้า เชี่ยพี่ยิงปั๊บพี่โดนสวน
มาครบตีแล้วเนี่ย โอ้เห็นแล้ว
รถมันจอดแถวไหน
มีริมหินหน้าเกตตัวหนึ่ง
ทำเตียงกันตรงไหนวะ เจอรถละ
ไม่พี่บอกไม่พอเสร็จตาย เจอรถเหรอ
เจอรถแล้วพี่ปาละ
เอาคนช่วยปะ
ตายระเบิดรถละ
ระเบิดรถแล้วใช่ไหมสวยพี่
ใช่ระเบิดรถละ
เฮ้ยใครก็ได้ตามแดนดิ
พี่ระเบิดรถละรถล้อแตก
พี่ไม้ตามแดน
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตัวนี้ แม่งสวนพี่ตาย
อืมแท็กแท็กมาหาก็ได้ พอพอยังไม่ ตายอีกหนึ่งสำรวยตายแผนกภูตายหน้าพี่ที่ยิงพี่ตายหมดแล้ว
เออ
พี่พี่แบงค์
เออ
ปิดตูด้วยบอส หลังกินมาหลังกินมา
เดี๋ยวพี่จะไประเบิดรถซ้ำกัน
ให้ผมลงไปช่วยถ่ายปะหรือว่าให้ผมรอยิงบนหลุมช่วยอย่างเงี้ยดีแล้ว
มามาถ่ายเลยก็ได้ คิดในแง่ดีไว้ก่อน มันวิ่ง จะรถคันวะ
ไงว่าแล้วมันระเบิดหลุมขวาจริงด้วย
ระเบิดรถระเบิดรถระเบิดรถ
ตายไม่บอกว่าพอเสร็จดีนะขนของขึ้นมา
ระเบิดรถระเบิดรถระเบิดรถ รถระเบิดรถระเบิดรถระเบิด
รถระเบิดรถระเบิด
จะรถคัน อีกคันนึงรถอีกคันนึงระเบิดละ มันต้องเอารถอีกมันต้องเอารถมาจากบ้าน
อืม วางเลยให้ได้ปะตรงวางตรงรอบรอบลูปอะ
มันทำอยู่ใกล้เตียงพี่ด้วยวะ
มันระเบิดลูปพี่
โอเคโอเค
พี่ว่าแล้วมันต้องโดนพี่แต่พี่ไม่ได้สร้างบันไดไว้ แต่วางเตียงใหม่เลยบอส
มันจอดรถอีกคันที่สองอะไกลจากจุด คันแรกมาก อมสโลปแม่ง เล่นยากเหมือนกันนะ
อืมผมบ้านมันเล่นยาก
มุมมันถ้ามันอยู่นิ่งๆอะวิ่งไปมันเห็นแน่นอนนะ
ผมคิดไว้อยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยเราก็เห็นมันเหมือนกันถ้าเราอยู่ข้างบน เฮ้ยคนนี่วะ เฮ้ยเอ้ามันนิ่งอะทำไมมันนิ่งอะ เฮ้ยพี่เห็นตัว โอ้ยนั่นไงมันเห็นกูด้วยอีกคนละตัว ถอยก่อน พี่ยิงค่ะพี่วิ่งฝ่าพุ่มเข้าไปก่อน
แป้งเข้าดิดปะ เดี๋ยวผมให้พี่คุยกับน้องที่ขายกับพี่คนนี้ก่อน อันนี้ผมส่งให้แล้ว
วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ ใจเย็นใจเย็นพี่โดนตะลุมอยู่ ตายสำรวย
อืมป้อมปืนไม่เห็นทำงานเลยวะมันวางได้ถึงนี่ ตายไปแล้วครู ตายอีกไม่มีบอกว่าพอเสร็จ
โอเค โอเคโอเค
ในบ้านตายสอง
มามากำลังไป
ว่าหลุดตามมายัง
มันหลุดตามมาแล้วในบ้านตายหมดแล้วสองตัวที่เข้ามาเอ้ยเห็นแล้ว
โอเคโอเค
อ่ากันไว้กันไว้กันไว้
เหลือเหลือตัวหน้าตัวหน้ายิงพี่มา
งั้นผมดันออกต่อนะ
แล้วหรอกหน้าหน้าประตูตัวหนึ่งนะ เอ็ม เค สิบแปดอะ
โอเคโอเค
พี่ไม่เห็นมุมมันว่ะใช่มุมแม่งได้
เป็นชื่ออาองอาจอะใช่ป่ะ องอาจอยู่ไหนอะอยู่บ้านเหรอ
องอาจคนในบ้านพี่
ผมอยู่ใกล้ๆอ่ะ
มันมีเตียง
อยู่ใกล้ๆอาเชลอนอ่ะ
มันมีตัวนอนเข้ารถแถวนี้ลองดู
รถมันอยู่แถวนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่หน้าเราหน้าเราเห็นป่ะ ตายตายแล้วก็ ที่รถเตียงที่รถตัวที่รถตัวที่รถตัวนั่นน่ะ ตายตายสองตัวที่สองตาย
เติมอยู่น้องผมเติมอยู่
พี่พี่เจ็บพี่เจ็บพี่ยิงไปสองตัว
โอเคโอเคผมมาเติมแล้ว
อ่านั่นแหละตรงฝั่งแดนน่ะนั่นแหละ
โอเค
มันอยู่ในพุ่ม
เฮ้ย
ตรงรถเลยอยู่ตรงรถยิงเลย พี่เห็นละ
ตายแล้ว
ผมเอาบ้องออกมายิงรถไหม
โอ้โหเฮียกระสุนพี่หมดไม่เหลือละ
เราเอา เอทีโฟร์มายิง
มันอยู่ที่รถตัวหนึ่งอยู่ตรงประตูขวา
ผมผมโดนหลังยิงว่ะ
พี่ดึง
พี่ยังไม่เห็นแต่พี่รู้
พี่ดึงหัวก่อนไม่ไหววะเฮียต้องรีบเดี๋ยวรีบมาเติมพี่เห็นละ
ได้
โดนประกบหมดละ ตอนเนี้ย
มันมันจะจากฝั่งไหนอะ
เราจะฝั่งซ้ายพี่ฝั่งริมน้ำอ่ะฝั่งซ้ายเลย
ขึ้นไปหน่อยนึง
เฮ้ยเห็นแล้วบนหน้าบ้านตัวนึง
เฮียแม่งวิ่งเต็มเลยตรงผมเนี่ย
ที่ทุบเตียงที่ทุบเตียงที่เจอเตียงหนึ่ง
มันหามันหาปืนอยู่
Yeah, yeah, our side.
หน้าหน้าทางแตกตัวนึง
เตียงแตกละเตียงแตกละตรงนี้
สวนผมยังอยู่ป่ะสวนผมอะ
เฮ้ย
เรียบร้อยรถพัง
รถพังแล้วคันนึงหน้าบ้านตัวนึง
รถมัน
รถพังแล้วคันหนึ่ง
เอาหน้าบ้านให้หน่อย
ได้ยินอยู่พี่กำลังไปเจอตัวที่มันอยู่กันรถ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงเท้าหน้ากำแพงตัวนึงกำแพงแตก
เออหน้ากำแพงอ่ะตัวยิงพี่นั่นแหละมีที่ตายเอาให้หน่อย
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย
วิ่งเข้ามาแล้ว
ตัว ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอยู่ตรงกลาง
มีตัวริมน้ำตัวหนึ่งว่ะ
อยู่ฝั่งริมน้ำประมาณสามคนครับตรงนี้ใกล้ๆรถนะ
หน้าบ้านยัง
นี่เข้าหลังได้นี่เข้าหลังได้
ออกออกนอกหน้าบ้านอะ
ขวาครับน้ำขวา
พี่เจอเตียงเตียง โอ้มีปืน
เขาจะเข้าบ้านถ้ำแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอ แป๊บนึงนะ
ปืนเราไม่ยิงอ่ะ
ผมโผล่ไม่ได้เลยว่ะ ตัวหน้าบ้านไม่มีผม
ป้อมปืนไอ้นี่หมดยังอ่ะ
ไปหมดป่ะ
เอ๊ะไข่เจอเตียงมันเหรอ
เจอเจอเจอสองเตียงแตกแล้ว
ใต้บ้านเราใต้บ้านเราจุดจุดซีโฟนั้น
ซูซ่าห้าร้อยตาย
เจอตรงนี้ตรงนี้โอ้เต็มเลยตรงนี้ผมหยุดน้ำตรงเตียง
เฮ้ย ในบ้านเขาโอ้โหลูกไต่อะ
ตายคานาก้าตาย
เอาเอาตรงหลุมเนี่ยพี่ตรงหลุมเยอะมากเลย
มันเข้าไปในในหลุมเลยเหรอ
ใช่มันเข้ามาทีพีหลุม
โดดน้ำแล้วกู
ดีนะผมสร้างเตียงไว้ข้างบนแล้ว
เฮ้ยซูซ่ามาเลดบ้านเราไหวสัตว์แม่ง
มันเอาอีกแล้วไอ้พวกนี้
ทางถ้ำนี่มีทางออกรูอื่นไหมยกเว้น
ตาย
ไม่มีไม่มี
ผิวตายผิวตายนี่ดันต่อพี่เจอเตียงนี่ทุบ
ผมออกออกถ้ำไม่ได้นะมีน่าจะมีดักหน้าถ้
คนโล่งอ่ะบ้านเราปวด
ต้องแตกต้องแตกต้องแตกก่อน ต้องแตกก่อนต้องแตกก่อนเตียงแตกก่อน
ของคนของมาไว้ข้างนอกฝั่งนี้ฝั่งนี้
เตียงแตกแล้วเตียงแตกแล้ว
คนคนอย่าให้อยู่ตรงกลางอ่ะเดี๋ยวมันระเบิดอีกแน่
เฮ้ยระเบิดเหรอ พี่เจอเตียงอีกเตียงนึง
เฮ้ยเห็นแล้ว
พี่ทุบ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 
ตายมีบอกว่าพอเสร็จในบ้านมันวิ่งกันเต็มเลย
ทุบเตียงพี่ทุบ
ำปากถ้ำไม่หน่อย
เตียงแตกอีกเตียงแตกอีก
แบงค์เตียงมันอยู่ไหน
อ๋อฝั่งริมน้ำพี่ฝั่งผมเลยริมน้ำฝั่งอ่าขวา
คิดได้ไหม
ขออาทิตย์เหรอไม่มีสิ
อ่า
กดไว้ตรงเตียงนะ
อีมะน่าจะอีป่ะ
อย่าให้มันขึ้นมานะบอสเข้าไว้นะ
โบ๊ทปากถ้ำเรามีปะ
มี
ไม่ไม่แน่ใจพี่
โอ้โหเฮ้ยก็จะยิงอีกตัวนึงแป๊บนึงตายก่อนโดนลูดอยู่ใกล้รถกันมันมากเลย
เมื่อกี้เนี่ย
ทุบฟาวในถ้ำเลยก็ได้ไอ้ฟาวไม้อ่ะ
ได้ได้
เอ้ย ม็อบมูฟพี่พลอยนี่หว่ะ
ตาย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 แล้วตายแล้วเอ๊ะนี่ถึงเตรียมแล้ว
โอเคโอเคอ่า
อ่า shoreline behind the เอ่อ rock เอ่อมาลีอยู่ข้างหน้าอยู่หินนะเออ
ตรงตรงหินเจ็บมากตายไฮนาก้า
สวยสวย
สวยสวย
ผมซ้อมธงครับ
ไปไปคุมรถแม่งเลยก็ได้นะ
นั้นหายช่วยหน่อยออกมา
มีชุดไขอยู่เดี๋ยวผมต้องไป
ยังไม่ทุบฟาว
ขอชุดไขคนนึงขอชุดไขคนนึงเดี๋ยวจะเอารถข้างหลังกันรถข้างหน้า
เอาชุดไข่มาด้วย
เออ
เป็นรถล็อกหมุน
เออว่ะต้องเช็คก่อนต้องเช็คก่อน
ตาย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 แล้วตายแล้ว
หมดหมดหมดป่ะ
แดนนิ่งอยู่
หายอ่ะ
เดี๋ยวไปมันมีรถสำรองข้างหลังอะเฝ้ารถคันนี้ไว้เฝ้ารถคันนี้
น้ำมันอยู่ไหน
ไว้
ไม่
เปิดแล้วเปิดแล้วผมเติมน้ำมันแล้ว
ตายตายตายเอาเป็ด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 
Yeah, yeah, I'm destroying this one.
ตาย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 
I think they have another stash up there, baby.
เอ้ยตายสุดห้าร้อย
โอ้ยไม่เข็มอ่ะ
มีไม้มาด้วย
ยิง
ดับแล้ว
ยิงให้ตายทีดิ
ดับแล้วดับแล้วตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยตรงนั้นมีบุ๋งอะไปเอาคันหน้าคันหน้าอันนี้คันสำรองมันอะเออที่บุ๋งทิ้งไว้
เหมือนบ้านเราเป็นบ้านดักของแล้วเนี่ย
ตกซับแก๊งตกซับ
Oh, he took it.
รถเปล่าอ่ะใช่ป่ะสองสี่ห้าศูนย์อะ
ที่บ้านเกิดอะไรขึ้นใครยิง
ใครยิง
ข้างบ้านตัวหนึ่ง
มีคนขายรถอยู่ป่ะตอนนี้ จุดบลูปินนั่นคือจุดรถป่ะ
ใช่บูบูปินคือจุด
ใช่ครับ
แล้วเราขายยังอ่ะ
ยังไม่ได้ขายเลยครับ
มีขายแล้วกันคุ้มกันด้วยก็ดี
ไปวางไว้แถวๆนู่นหรือถูกอ่ะ
อืมอืมสุดอยู่แถวบ้านเคทางซ้าย
ไม่เตียงไอ้ฝั่งที่ขวาพี่ไอ้ฝั่งขวาบ้านอ่ะที่มัน
ตรงไหน
โอ้โหเฮียวิ่งเร็วจังวะข้างบนอ่ะหน้าผม
เปียวอ่ะ
ไอในน้ำยังหาไม่เจอนะบอสช่วยมองหน่อยฝั่งเนี้ย
เล่นอยู่
มันน่าจะเอาไอตัวนี้น่าจะเป็นดี
เฮ้ยได้ละเก้าสามเก้าสามหนึ่งเก้าสามหนึ่ง
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
เอาเอาที่ที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านมีรถไหมเดี๋ยวเอารถมารับ
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไปชมให้
เฮ้ยวิ่งมายัง
มีกล่องสองกล่อง
ไอ้ไอ้
ตอนนี้ไงอยู่กลางน้ำบอสเห็นปะ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
กระเป๋าไม่เห็นมีอะไรเลย
ทางน้ำทางน้ำ
แต่กล่องแต่ลังมันมี
โอ้ my god
ลังสองร้อยกับเก้า
What did you get, CanaRia?
เก้าสิบโลเก้าสิบห้าโล
เอาว่าพี่
อ่า
มันกำลังจะไปถึงรถนะ
ยกกล่องหนีได้ไหม
ไปไหนหรอวะ
ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างเร็วใส่ก่อด้วย
จริง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้อย่างเปียวเลยไปไหนวะ
ตายไอ้สำรวยสำรวยตาย
แล้วแล้วในน้ำยังไม่ตายนะ
ยังยังผมไม่เห็นมันเลยวะ
แบบแบบแบบ snack snack look at your left your left you see someone running?
ผมเอารถไปโฉบได้เลยปะ
เอามาเลยเอามาเลยมาเลยมาได้ได้ได้ที่ปืนแจม
Are you aiming at him?
ไปคุมกันอยู่มาเลย
Look at me.
มามารอปิดประตูคนนึง
มาเลยมาเลยมาเลย
เชฟก็ได้
แบงค์มีงูคานอยู่อย่าเพิ่งยิงมันนะเนี่ยที่นี่มองไปอ่ะข้างหน้าน่ะนั่นมันคานอยู่นะมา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 
เชฟ
ไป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 ล้อมมันไปล้อมมันไปล้อมมันอย่ายิงอย่ายิงไปล้อมมันไปล้อมมัน
Inside the bush.
กำลังไป
เปิดประตูด้วย
ไหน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 วะไหนวะ
นี่ไงแดนแดนตัวใส่กรอบแดน
ตัวเนี้ยนะ
ไหนพี่มันไม่เห็นอะ
Oh, what the
เอานี่เหรอเอ้ยกูเดินเลยผ่านได้ไงเนี่ย
ไอ้รถในน้ำยังไม่ตายนะโบ๊ทหาด้วย
ไอ้มิสเตอร์เคแน่เลย
ตบมัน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 นู่นนู่นกล่องนู่นกล่องนู่นกล่องนู่น
มามามา
ใครอ่ะ
ตกเลยเครื่องบินมา
ไม่ติดใจวะ
I didn't see him.
เอายิงมาเลยเปล่ายิงมาเลยเปล่า
ยิงเลยยิงเลยก็ได้นะ
ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
เอาพี่พลอยยิงเลยพี่
ยิงเลย
ไม่ใช่
You guys ice
เฮ้ยเครื่องใคร
เอ้ยมันจะทิ้งบอมเหรอ
เฮ้ย
I didn't see him.
ใช่ใช่
เชฟ
มันทิ้งบอมมันทิ้งบอมมันทิ้งบอม
โอ้โหเหี้ยโดนได้ไงวะน่ะ
Baby.
กูต้องไปซ่อมบ้านแล้ว
ไอ้ไอ้รถตายแล้ว
เอารถ
เปิดประตูผมก่อน
เราเครื่องบินมามันข้างเลยพี่
มันวนกลับมา
เจอผม
ผมใหญ่
เฮ้ยทำไมเสียงมันสะท้อนวะ
Maybe more food.
Yeah, okay นะ
กระสุนหมด
Yes.
See you ค่ะ
มันน่าจะยิงบุ่งเรามา
ไอ้ว่ายน้ำอยู่นะ
มัน น่าน่า
เพื่อนเรา
ไม่ไม่ในน้ำไม่มีเพื่อนเราเลยพี่ยิงเลยมันมันพยายามว่ายน้ำมาอยู่
มันมองยากเลยนะเอาจริง
ลงไปอีกแล้วนะไอ้รถนะไอ้
ขึ้นไปช่วย
ไม่ใช่ว่ะไม่ไม่มีไม่บอกไม่ไม่ไม่เสพอะไรแม่งทุกอย่างเนี่ย
มีบอกพอเสร็จเพิ่งตาย
หลังบ้านหลังบ้านว่ายน้ำอยู่
บ้าน
มันดำลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาทำไมไม่
ซอยคอยแล้วซอยคอยแล้ว
โอ้เครื่องบินทิ้งบอมใส่โบ๊ทแน่
แต่ผมไม่โดน
ขอขอเกียร์หน่อยขอเกียร์หน่อย
เรียกปืนเต็มปืนเกลื่อนแถวบ้านเลย
Yeah, yeah.
มันวิ่งมาตัวนึงเจอแล้วไอ้ไอ้คอสั้นมึงโดนกูแค่นั้นอ่ะ
นะยิงยิงขายิงขามัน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 
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วหายไปแล้วหนูเห็นเตียงแล้วไปละไปทุบเตียงก่อน
ฮะแล้ว
ใครขึ้นมาพี่เหรอ
ใครนอนขวางถ้ำเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ในพุ่มเนี่ยนี่ไงหัวเหม่งๆเห็นหัวปะอย่างกระแตงโมเลยน่ะ
Hello, brother.
อยู่กับแตงโมเตียงอยู่ข้างล่างเนี่ยตรงไปเนี่ย
ไอ้ฮัลโหลไอ้พูดอะไรใส่กูวะเมื่อกี้ ลุกเหรอลุกขึ้นยืนเลยเหรอ
บ้านเรามีบาร์ปะ
มีเยอะเลยพี่ อยู่ใน
โคตรหยามอ่ะ
ให้ผมเอาป่ะให้ผมเอาให้ไหม
เชฟจัดการให้หน่อย
ชื่อตู้อะไร
บอก
หาไม่เจอ
ถ้านี่ไม่อยู่นะบอกเลยมันเอาคืนแน่
อุ้ยนั่นไงกูเปิดประตูกูกูตายเลย
ก่อนหนักข้างล่างครับ
ทิ้งทิ้งขี้ให้บ้านนี้ดีกว่ามั้ง
เลือดไหลเป็นโลหิต
ปิดตัวหน่อยบอส
ปิดแล้วปิดแล้วพี่
เดี๋ยวมันยิงยิงกล่อง
เตียงอยู่แถวนี้
เดี๋ยวบวกก็มีมด
ยิงตาย
เชี่ยเครื่องบินแม่งรู้จุดเราแล้วอ่ะ
Do you want M ตู้
เฮ้ย ตายโดดล่มมา
โดดได้ง่ายขนาดโดดง่ายขนาดเลยวะ
เดี๋ยวเครื่องบินนี่ต้องโดนบ้อง
เอาลอยน้ำหายไปไหนกระป๋องวะ
นี่อยู่นี่พี่เก็บมากระบอกหนึ่งอ่ะ
ปืนมันหมุกเก็บไว้มั่วๆก่อนแล้วกันนะ พยายามเก็บปืน
อ้าวมันยิงลงหน้าประตู
ที่แม่งวิ่งผ่านป้อมนอกมาแบบชิวๆเลย
ลูกหมดเลยมั้ยน้อง
แม่งบินอย่างสูง
ห้าร้อยนัดเลยนะ
พี่ซ่อมไปพี่ซ่อมไป
ไม่มันยิงทีมันยิงเป็น
ป้อมปืนมันไม่ยิงเลยป้อมล่างอ่ะผมบอกอยู่
มันยิงบนเขาอ่ะแต่ว่ามันไม่ยิงเขาเรียกไม่ยิงในน้ำ
ไม่เตียงมันอยู่ริมน้ำพวกผมว่ายน้ำไปเนี่ย
เติมส่วนบาเลตครับ
อ้าวบันไดบ้านหายไปไหนวะ
Where are you babe?
ใส่เคมันเข้ามา
มีคนมามีคนมามีคนมา
ตรงไหน
ฝั่งผมฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ตายคานาก้ามีปืนด้วยมั้งเนี่ย
ร้านอาหารผมยังอยู่ดีไหม
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีตัวเปล่าตัวเปล่า
บนลุกบนลุก
เฮ้ยสองนัด
ช่วยให้แล้วอ่าไม่บอกไม่พอเสกพี่ยิงให้แล้วเนาะ
ตายปะ
ตายตายตายพี่ยิงให้แล้วหันไปสวนแบบ
ไงวะ
โปรล็อกเลย เฮ้ยมีตัววิ่งมาหน้าพี่ผมวิ่งไกล
ให้ผมโดดช่วยปะโบ๊ท
ต้องไม่ต้อง ตาย
กลับขึ้นไปเลยเหรอบนเนี้ยบ้านจะกลับไม่ได้เลยเตียงพัง
มันยังมีเตียงอีกเหรอ
อ้าว
มันวิ่งมาเรื่อยๆไม่มีปืนนะ
โบ๊ทเกิดไหน
มันมีเตียงแถวนี้พี่แต่หาไม่เจอว่ะ
แต่มันไม่วิ่งมาเติมขี่ขนาดนะพี่เดี๋ยวนะชื่อใหม่นะเอกอาเสกอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่า is อ๋อ
But from north.
เมื่อกี้เพื่อนตีไปสามเตียงแล้วอะทิศเหนือ
ผมตีฝั่งขวาไปเตียงหนึ่ง
เที่ยมอไซค์ได้เบา
โอ้พอบ้องออกมาแม่ง ที่พอพีจีออกมาแม่งสึกไม่เอ้ย
หรือมันจอดเติมน้ำมันที่ปั๊ม
ไงไอสัตว์เอา อาร์ พี จี ยิงเลยกระโดดลงบ้าน
ตายเอ้านี่ไงเตียงมันเออาเสกอะไรอะ
ไอเสกเหรอผมผมเพิ่งยิงมันตายไปอะ
มีอาวุธด้วยเนี่ย ของทำเตียงวะเนี่ย
ศพใครอยู่ตรงบ้านไอเคเนี่ย
เตียงเหรอแบงค์
ใช่เตียงที่ทำเตียง เตียงนี่ผมทุบไปแล้วรอบหนึ่ง
เครื่องบินมันมาอีกปะ
แหมนแหมนภูแหมนภูนี่มันคือใคร
คิวบินมาแล้ว
โอ้โหเอาเอาแบบแบบเอา จี แอล มาเอา จี แอล มา
อะไรอะไรเจออะไรพี่เจออะไร
เจอรถเจอรถ
รถรถรถ
ที่ไหนที่ไหนมากำลังวิ่งไป
อ่าซ้ายบ้านวิ่งตรงมาเลยทางไปวอวอ่ะมา
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีบอกให้พอเสร็จตาหนึ่งหน้าบ้านมีตัวหนึ่ง
ที่บ้านอ่ะเอา จี แอล มาด้วยนะ
จี แอล
ถ้าหลุดมาแล้วเออหลุดมาแล้วก็ได้นะไม่ต้องไปยื้อตรงนั้นหรอกเดี๋ยวพี่พลอยละพี่เอาพี่พลอยสวย
ร
ถเป็นไง
ผมเอา เอ ที โฟร์
ได้สามได้สามได้สาม
สวยสวยตรงผมมีตัว
เอา จี แอล มาเลย
เดี๋ยวผมวิ่งช่วยแล้ว
เมื่อกี้ไอตัวมาร์กตายใช่ไหม
ตรงนี้เลยเนี่ยรถมันอยู่เนี่ยน่ะเจอรถแล้วเจอรถแล้วรถกระบะไปสี่ได้สี่
สวยสวยยิงจอดเลยก็ได้นะผมจอดดีกว่า
ไม่ไม่ไหวต้องเอา จี แอล มาหลายคน
พี่พลอยโดนพี่พลอยโดน
ผมแบกบ้องไปเพียวๆเลยนะ
ตายตายตายไม่บอกพี่พลอยเสร็จ
อ่ะแสดงว่า
นี่ตาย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 
โอ้
ตัดล้อมเข้าหลังเลย
ได้ยินเสียงสตาร์รถว่ะ
เออมันต้องย้ายแหละเพราะว่ามันโดนแล้วไงมันต้องย้ายจุดคิดว่าจะถอยไปไกลว่ะแต่มันขับมาถ้ามันขับมาฝั่งผมอะผมมีเดียวไม่สตาร์ทได้ไงพี่ได้ไปตรงนั้นกี่ตัวเราอะหลายคนเลยนะมันขับมาทางนี้สิ
ออกไปออกไปแล้ว
เออ
รูปเราขึ้นได้ป่ะไอ้บด
ได้ต้องต้องขึ้นจากบ้านข้างบน
ออกไปแล้ว
โอเคโอเคผมวิ่งมา
ขึ้นจากบ้านในศูนย์อาหาร
จริงก็ขับมาทางนี้สิ
แล้วก็โดดล้อมไป
ไปสอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนยิงผม
อ่าวิ่งวิ่งมาตรงชื่อนี่วิ่งมาตรงชื่อนี่
โอ้โหไอ้เหี้ยของตกไอ้เอที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อย
มันขับไปทางไหนวะมันไม่ขับแล้วทางนี้นะ
เออ
แดนแดนแดนหน้านี่ตัวมาร์คเชื่อมันกระตุก
เห็นแล้ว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 อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มเอ่อพุ่มพุ่มขวาพุ่มขวาใกล้ๆหินวิ่งแล้วไปไป
ชื่อบิ๊กแดนใช่ไหมที่พูด
ใช่เฮ้ยไม่ใช่ผมเฮ้ยหน้าผมหน้าผม
ไม่ใช่สไนสไนสไน
ลังเลัง
อยู่ในเกาะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ตายสำรวยสำรวยตายสำรวยตาย
สไนเหรอตาย
ไม่ใช่นะตัวคนนี่แหละ
นี่ไงผมตายโดนสไนวะ
ว่ายน้ำอยู่ครับว่ายน้ำอยู่ไปซิวว่ายน้ำ
มันมันกระเพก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 
เอางี้
กลางเกาะเลย
พี่พี่จะแดนแดนแดนไปช่วยพี่
เจอรถแล้วเจอรถแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนขอพิกัด
I'm gonna go
กับนก
บนบนกลางเกาะเลย
แบงค์ข้าแบงค์หันหน้าไปทางทะเลแล้วที่ไปขายรถ
เฮ้ยหน้าพุ่มพุ่มเดี๋ยวตัวนึง
ตาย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 
ขวา
ตายตายยีราฟ
โบ๊ทมันมันมีบอลลูปตัวหนึ่งโบ๊ท
โอเคโอเค
อุ้ยไอ้เหี้ย
เปิดไฟเกือบตาย
ยีราฟแม่ง
ผมออกไม่ได้ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายตาย
หัวแก
เสกเสกเสกข้างล่างเสกตาย
หน้าหน้าหน้าบ้านตายยังหน้าทำ
หน้าทำตายแล้วหน้าทำตายแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะหน้า
เดี๋ยวผมไหว้
พี่เจอรถตรงไหน
ผมไหว้ไปก่อน
ได้
แล้วไปที่รถไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาอยู่ข้างบนเหรอโอเคโอเคพี่กันไว้ก่อนไปก่อนไปเอาบุ๋งไปเอาบุ๋ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้ติดยังไม่ได้ติดยังไม่ขายยังไม่ขาย
กำลัง
โอเคโอเคโอเคอ๋อมันเอาย้ายรถมานี่เดี๋ยว cover ก่อนเดี๋ยวผมไป cover ดูช่วยตอนนี้คือเอารถอย่างเดียวละตอนนี้อ๋อมันจอดรถตรงนี้เองเหรอเจอละเจอละเจอละเจอเตียงแล้วหนึ่งทุบก่อนทุบเตียงทุบเตียงทุบเตียง
ไหนเกาะอยู่ตรงไหนจ้าพ่อหนุ่ม
อยู่กลางเกาะกลางเกาะกลางเกาะใหญ่กลางเกาะ
ตายสับรวยสับรวยตายสับรวยตาย
ไม่ได้ไม่ได้พังอ่ะ
มันเจ็บแล้ว
ยังไม่ตาย
ยิงเจาะไอ้ล้อมันก็ได้นะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วแต่ไม่ตาย
เดี๋ยวจะเอารถด้วย
ผมเอาเอเคเคาะไป
เจาะเจาะประตูไปเลยเอาของใส่แหละไปไป
เดี๋ยวไม่กระสุนไม่พอว่ะ
ตอนรอพวกมึงมันเกาะนี่พวก
ทำไมของของ
หมด หมดเลย
เหมือนซื้อมาเลยอ่ะ
หมดเลยอ่ะ
ทำไมมันทำไมมันลงมาบนนั้นแล้วมีปืนเฮ้ยมีคนวิ่งเข้าบ้านนะ
หมดเลยหมดเลยคุ้มกันหน่อยเดี๋ยวไปเอาปืนเดี๋ยวเอาปืนเดี๋ยวเอาปืนครบไว้ครบอ๋อเดี๋ยว
สวยสวย
เอาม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 า
เราทิ้งไป เอ็ม เค อ่ะ
นี่ผมเมื่อกี้คิดไงไม่รู้หันไปมอง
หมดแล้วอะตอนเนี้ย
วิ่งขึ้นไปบนหินสามก้อนอะ
คุ้มกันเลยเดี๋ยวไปเอาเอา
กล่องตะมอสอะ
เจออะไรพี่เจอเตียง
มันไข่อิตามอสเนี่ยเดี๋ยวนะ
หมดแล้วไม่เหลือกระสุนแล้วพี่
ไม่
เดี๋ยวไอ้กล่องตัวนี้ก่อนแตกไหม
ของพวกมัน
เดี๋ยวผม search ศพมันที่ผมมี magazine
เอานี่ไงกระเป๋าเต็มเลย
มาแล้วขึ้นมาช่วยแล้ว
มาเอามาเอามา
มามาอย่างละนี่อย่างละหน่อยนะ
โอเคสวย
อยู่ฝั่งอยู่เกาะฝั่งนู้นเหรอ
ใช่น่าจะนอนซุ่มพุ่มระวัง
ได้แล้ววิ่งวิ่งอยู่พุ่มฝั่ง
พุ่มนี้พุ่มหน้าผมปะ
เอาแม่งทุกแม็กเลย
ใช่ใช่
ร้อยหมด
ข้างนอกใครยิงอ่ะนอกบ้านใครยิงอ่ะ
ยิงประตูรถ
ไหน
โอ้ยเยี่ยม Barrett ด้วยเฮ้ยมันเอา Barrett มาจากไหนอ่ะ
ได้รถแล้วนะได้รถแล้ว
พี่มอสชัวร์เลย
กล่องพี่มอสอยู่ไหน
แป๊บนึงนะ
ไม่มีล็อกนะระวังมันเข้าบ้านมา
ลูกกล่องพี่มอสได้ยินตรงไหน
เข้าบ้านกำลังรถเข้าบ้านเปิดประตูรถด้วยเปิดประตูรถด้วย
อยู่บนตอนนี้อยู่บนเกาะอยู่คน
สาม
สองสอง
สองใช่ไหม
เอารถเข้าบ้านเอารถเข้าบ้าน
เอาเปิดประตูบ้านให้หน่อย
กำลังไปกำลังไป
กล่องตามอสอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมย้ายกล่องพี่มอสไปแล้ว
เนี่ยมี magazine ด้วยเนี่ย
ย้ายไปไม่ไกลอ่ะ
เนี่ยเอา magazine มาเดี๋ยวไปเลย
กำลังเปิดประตูให้แถว